รองเท้าหายจริง ไม่จริง หายจริง
ไม่จริง
ดู
I love my
เอาเชอแตม
อะไร
ด้านล่างก็ไม่มี ชิบหายเลย
น้ำเย็นไหมน้ำเย็นไหมเด็กๆ
เย็นป๊าป๊าก็ลงมาด้วยหน่อยดี
เดี๋ยวอืม
อาป๋าแบบเพลงทรงอย่างแม่แม่อย่างเดียว
โอเคนี่บรรยากาศยามเที่ยงครับ
ทรงอย่างแม่
อากาศ ตอนนี้อุณหภูมิประมาณสามสิบเมื่อเช้ายี่สิบสี่
แล้วไหนจะหน้าแรงเนี่ย
สามสิบได้ไหม สามสิบได้ไหมลูกตอนนี้
ห้าสิบ
อากาศร้อนไหมร้อนไม่ร้อนมากนะ
ร้อน
น่าจะยี่แปด
ยี่แปดอะไรล่ะห้าสิบ
อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ห้าสิบนี่น้ำเดือดเลยนะขนาดลูกอาบน้ำอุ่นแค่สามสิบสี่เองสามสิบสี่ยังร้อนเลย
เอ้ย
อืมน้ำมันไหลกันลูกพอน้ำมันไหลมันเลยดูสะอาด
หาก้อนหิน เอ้ยหาหอยหาหอย
เฮ้ยอย่าเอามือคว้านเดี๋ยวได้เรื่องอีกลูก
หาหอย
อืม
ไม่หา
เร็วๆ
ไม่อยากหา
หา
ขี้เกียจ
ไม่งั้นพี่ไม่เล่นด้วยแล้วนะ
เดี๋ยวมือน้องเป็นแผล
ก็จะได้เป็นเพื่อนมาตังไงมาตังยังไม่หายเลยหายแล้ว
เออระวังนะนู่นป๊าป๊าทำร่มไว้ด้วยข้างบนนู่น <laughs> ไม่ให้ร้อน อากาศ
เอ็กซ์เก้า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 